สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาสอนเทคนิคในการแต่งรูปนะฮะ เพราะว่าปกติถ้าใครไม่ได้ใช้ Photoshop ก็อาจจะมีปัญหาในการแต่งรูปเช่นการ retouch ภาพ การ cut out นะครับ การจัดแต่งภาพ การตกแต่งภาพ การเบลอภาพ การโคลนสแตมภาพ บลาบลาบลาซึ่งโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่เรียกเว็บดีกว่า เป็นเว็บที่ฟรีลิขสิทธิ์นะครับ ก็สามารถเข้าไปใช้ได้เลย ขอเพียงแค่คุณออนไลน์แค่นั้นแหละนะฮะ ชื่อเว็บไซต์ที่ผมจะแนะนำในวันนี้ก็คือ Pix P I X นะครับ แล้วก็ L R Pix L R นะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าเรียกว่าอะไร แต่เป็นชื่อเว็บที่คุณสามารถพิมพ์เข้าไปใน Google ได้เลยว่า Pix L R dot com นะฮะ P I X L R dot com นะครับ ตรงนี้เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยจริงๆหน้าจอมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละนะฮะ อันนี้เป็นของปีล่าสุดคือปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเขาจะเป็น Pix L R Editor นะฮะ ตรงนี้ถ้าใครมีแฟลชก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลย หน้าตาก็จะคล้าย Photoshop แต่ตัวใหม่ที่ผมจะแนะนำเพิ่งจะออกมาเลยก็คือเนี่ยฮะ Pix L R ที่มี X ด้วยเป็นรุ่นใหม่ของเขานะครับ เรามาลองเล่นกันเลยนะฮะแต่ถ้าใครอยากจะเป็นเวอร์ชันเสียตังค์ก็มีนะฮะเป็นโปรนะครับ แต่เรามาใช้แบบฟรีลิขสิทธิ์แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายดีกว่านะครับ กดเข้าไปเลยนะฮะรอสักครู่นะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะฮะ หน้าจอก็จะเป็นแบบเรียบง่ายเนี่ยครับ สามารถใช้งานได้ง่ายเลยนะฮะ จะเป็น Open Image หรือ Load ยู อาร์ แอล หรือ Create New ก็ได้หมดนะครับ ก่อนที่จะเล่นผมอยากจะแนะนำเว็บไซต์ที่ฟรีลิขสิทธิ์ในด้านของรูปภาพเช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถที่จะหารูปภาพได้สวยๆนะ จากเว็บไซต์นี้นะฮะ เว็บไซต์แรกที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็จะเป็น Unsplash นะครับ หลายท่านอาจจะรู้จักกันดี หลายท่านอาจจะยังไม่เคยใช้นะครับ Unsplash นะครับ U N S P L A S H นะฮะ .com Unsplash เนี่ยเราสามารถที่จะ search รูปภาพที่เราต้องการได้เลย แล้วก็ดาวน์โหลดได้ เช่นสมมติคุณอยู่ในหมวด Business นะฮะ สมมุตินะครับ Business ก็จะมีรูปภาพที่เกี่ยวกับธุรกิจนะครับ เห็นไหมฮะภาพสวยนะครับ พวกนี้สามารถเอาไปได้ฟรีเลยนะครับผม หรือยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นสินค้าอาอาจจะถ้าเป็นคนยกตัวอย่างเป็นคนแล้วกัน businessman นะฮะ ก็จะเป็นคนนะครับเนี่ยภาพสีสันสวยสดเลยนะครับ สามารถเข้าไปเอาได้เลยนะฮะ นะครับ แล้วก็จะมีแท็กบอกเลยว่าเป็น human เป็นคน people image นะครับ รูปคนเป็นต้นนะครับ หรืออย่างยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นสินค้าเช่นอ่าผมคีย์ว่าเป็น watch แล้วกัน watch นะครับ เป็นนาฬิกา เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ เราก็สามารถเอาภาพไปตกแต่งได้เลยอ่ะแต่ถ้าเป็นเวกเตอร์ล่ะ นี่คือพูดถึง photo ที่เป็นรูปภาพนะ ถ้าเป็นเวกเตอร์ก็จะเป็นเว็บไซต์นี้ที่ผมจะแนะนำนะฮะ undraw u n d r a w dot co นะครับ เว็บไซต์นี้จะเป็นเรื่องของเวกเตอร์เลย ใช้ฟรีเช่นเดียวกัน undraw dot co นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วเรากด search นะครับ เนี่ยเมื่อเข้ามาแล้วเรา browse now เสร็จแล้วมันจะมีคำว่า search ขึ้นตรงมุมขวานะฮะ นี่นะเราเข้า browse now ก่อนนะครับ แล้ว search นะครับ เสร็จแล้วเราก็ search เข้าไปได้เลย เช่น business เช่นเดียวกัน มันก็จะขึ้นเวกเตอร์ที่เป็นเกี่ยวกับ business นะครับ โอเค ในเมื่อเรารู้เว็บไซต์ที่ให้ฟรีลิขสิทธิ์ด้านรูปภาพแล้วก็เวกเตอร์แล้วเราก็ลุยกันเลย นะฮะ กลับมาที่ pixlr dot com ตรงนี้ อันนี้เป็นหน้าจอของเวอร์ชัน X ของเขาเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะ สมมุติถ้าเรา create new ก็จะเป็นอ่ามันก็จะให้เลือกขนาดของรูปภาพนะครับ แต่อันนี้ผมจะเป็น example photo ไปแล้วกันนะฮะ สมมติผมเอารูปนี้นะครับ จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ สีสันสวยสดนะ ถ้าสมมุติเราแต่งรูปเสร็จแล้ว เราก็กด save แค่นั้นเองนะครับ ด้านขวาจะเป็น layer นะฮะ ถ้าใครใช้ Photoshop ก็จะคุ้นกันดี สามารถที่จะซูมได้นะ zoom in zoom out ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็น bar bar ที่จะช่วยในการทำต่างๆ เช่นการ move เคลื่อนย้าย อันนี้เป็นเรื่องของอ่า size Canva นะฮะ อันนี้ผมจะไม่เรียงวิธีการทำนะ เพราะว่าถ้าเรียงเนี่ยภาพจะไม่สวย แต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทีละอัน เช่นสมมติใส่ text นะฮะ add new text นะครับ เราก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ เช่นสมมุติอ่าเป็น flower แล้วกัน นะฮะ สามารถตั้งอยู่ตรงกลางก็ได้ ซ้ายขวาได้หมดนะฮะ ฟอนต์เราสามารถเลือกได้เลยที่เป็น Google Font นะครับ ก็เป็นฟรีหมดเลยนะครับตรงนี้ หรือผมอยากให้เป็นฟอนต์นี้แล้วกัน หรือฟอนต์นี้ดีล่ะ อ่ะ ฟอนต์นี้แล้วกันสวยดี ผมกดเข้าไปทีหนึ่ง เปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เราก็เลือกได้เลยนะฮะ อยากได้สีแบบไหนนะครับ สมมุติผมอยากเป็นสีส้มแล้วกันนะฮะ ไซส์เราสามารถจะปรับไซส์ได้นะครับ นะ ทุกอย่างเราสามารถเล่นได้หมดเลย ระยะห่างช่องว่าง background ทำได้หมดนะครับ สีสามารถเอามาลงเป็นโค้ดก็ได้นะฮะ สีส้มดูจะ ต้องเป็นสีสว่างนะฮะ อ่า มันก็จะเด่นนิดนึงนะครับ สมมุติหรือเป็นสีขาวก็ได้ นะครับ เราสามารถที่จะย้ายได้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ถ้าไซส์ใหญ่ไปเราก็ลดขนาดนะครับ โอเค ผมเอามันแอบนิดนึงดีกว่า นี่ นะฮะ เป็นเรื่องของเทคแล้วนะครับ ถ้าเพิ่มรูปภาพก็คือมี image เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของการวาดรูปนะฮะ เราก็จะวาดลงไปเป็นต้นนะครับ สมมติเราก็จะวาดเป็นตัว F L O อะไรได้หมดนะฮะ ยกตัวอย่าง นะ flower นะครับ อ่า เราสามารถปรับไซส์ปรับความโปร่งใสได้หมดสีฟอนต์อะไรได้หมดนะฮะ ตรงนี้เป็นเรื่องของการ retouch นะครับ เราจะลอง retouch ดูไหมฮะ retouch ตรงเนี้ยเช่นเราสามารถจะทำภาพเบลอ หรือภาพ clone stamp ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะฮะ สมมติ clone stamp นะครับ เนี่ยเรากดไปทีนึงมันก็จะจำตรงนี้แล้วนะฮะ แล้วเราลองไปตรงที่ว่าง เห็นไหมครับ มันจะโคลน เห็นไหมฮะ ถ้าเราไม่เอารู้สึกทำผิดเราก็ undo แค่นั้นเอง นะครับ หรืออยากทำเบลอเงี้ยภาพเบลอสมมติผมจะให้เบลอที่ ที่อ่าที่มือแล้วกันนะฮะ เนี่ยคุณสังเกตสิ มันก็จะเบลอนะเห็นไหม เนี่ยคุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคมชัดแล้วใช่ไหมมันเบลอใช่ไหมนั่นนะถ้าเราไม่เอาก็ undo นะครับ นี่คือการเบลอนะฮะ clone stamp blur ส่วนนี้เป็นเรื่องของอ่าปรับภาพให้มันอ่า เหมือนกับภาพโค้งมนเนี่ยใช้คำนี้ดีกว่ายกตัวอย่างเช่นสมมติอย่างนี้ ผมลากไป เห็นไหม รู้สึกมันโค้งมนไหม เห็นไหม รู้สึกไหม ซึ่งมันจะอิงตาม object ที่คุณลากนะครับ อ่ะเราก็ undo ไป คือถ้าภาพนี้คุณสวยแล้วคุณกด save แค่นั้นเองนะครับ แต่เราจะให้ดูตัวอื่นด้วยนะครับ เนี่ยผมไม่อยากทำเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปแคปรูปนะฮะ อันนี้ก็คือปรับอ่าเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกก็คือแล้วแต่เลยอ่า จะคล้ายๆ Instagram นะเราสามารถที่จะเลือกโหมดได้หรือแม้แต่ปรับขาวดำก็ได้ นะครับ ปรับขาวดำเราก็อันนี้ผมจะ cancel ไปนะ เห็นไหมมันดูเหมือน Photoshop เลย นะครับ เราสามารถปรับเป็นขาวดำก็เนี่ย black and white เดี๋ยวดูนะฮะปุ๊บอ่าสวยไหมครับ หรือจะปรับ color ก็ได้ เช่นสมมุติอย่างเงี้ย ปรับให้มันออสีโทนสีโทนอะไรเด่นชัดอะไรยังไง ทำได้หมดนะครับ เนี่ยฮะโอ้โห ดีกว่าตัวเสียตังค์อีกนะครับ อันนี้เป็นฟรีนะฮะ มาถึงอ่ะการ crop ก่อนแล้วกันการ crop เราก็คือการ crop หน้าจอ การ crop รูปภาพนะครับ สมมติจะเอาขนาดไหน แล้วก็ apply นะ สมมติผมเอาขนาดเนี้ย ผมจะตัดขอบไปนิดนึง apply ไปนะครับ เนี่ยขึ้นมาแล้ว move ก็คือการย้ายภาพนั่นเอง จะเป็นการทำซ้ำก็ได้หมดนะฮะ ส่วนตรงนี้ข้างบน จะเป็นการ resize image ก็คือการปรับขนาดรูปหรือว่าจะ canvas size ได้หมดนะฮะ ตรงนี้นะครับ ลองเล่นดูเพราะฟังก์ชันมันไม่เยอะ แต่ส่วนสำคัญตรงเนี้ย อันนี้เลยตะกี้ผมอธิบายไปหมดแล้วนะ ส่วนสำคัญตรงนี้ cut out cut out คือการตัดรูปออกมารูปที่เราต้องการ ตรงนี้ถ้าเป็นมือใหม่จะยากนิดนึง นะครับ ผมจะอธิบาย นี่หมดสี่ตัว นี้เป็นแบบรูปทรงเลขาคณิตนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเมื่อกดไปมันก็จะดูเลยว่า มันส่วนไหนนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะฮะ ส่วนนี้ก็คือ lasso คือการที่เราแบบลากไปยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมทำให้ดูนะเป็นลากอ่าเดี๋ยวขออธิบายก่อน อันนี้ตรงนี้สำคัญ keep กับ remove keep คือเก็บไว้ remove คือเอาออกนะ ถ้า keep คือเราจะเก็บสมมุติผมจะเอารูป มือกับรูปใบไม้นี่นะ keep นะเป็น lasso เราก็ลากไป แล้วเราจะเอารูป รูปที่เด่นนะฮะ ก็คือรูปมือกับรูป ใบไม้ใบนี้นะครับ ลากเสร็จแล้วเห็นไหมมันตัดไปแล้วเห็นไหม นะครับ มันตัดไปแล้วนะครับ เรา undo แค่นั้นเองนะครับ หรือถ้าเป็นตัวอื่น Magic Cutout ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ก็คือ remove ออกไป เห็นไหมมันจะ remove ออกไปเห็นไหม เนี่ยมันจะ remove ออกไป แต่ ผมได้กลับไป เดี๋ยวให้ดูตัวอื่นนะฮะ Draw Cutout อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ง่ายเลยลากพืชตะกี้ remove เราโชว์กันไปแล้วว่ามันจะเอาออก คราวนี้ keep ล่ะ อันนี้สำคัญ keep เราจะเก็บภาพไว้ เนาะแป๊บนึง เราต้องลากตะกี้ผมกดผมผิด จริงๆต้องลากปื้นลงไปให้มันรู้ว่า object เป็นอะไร เพราะตะกี้ผมกดเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะรู้แค่จุดเดียวนะฮะ ผมจะลากปื้ด นะ ต้องกดเมาส์ค้างนะครับ มันจะยากตรงนี้แหละ เพราะว่าบางคนคือถ้าทำไม่ชินมือจะแบบ เอ๊ะใช้เครื่องมือไหนอะไรยังไง นะฮะ เนี่ยสมมุติ ผมก็ลาก object ให้มันรู้ว่ามันคืออะไร นะฮะ ผมก็ระบายมันให้มันรู้นะว่าเราจะเอาส่วนไหน แล้วเดี๋ยวถ้ามันเกิน มันต้องมีส่วนเกินแล้วเราก็ไปลบมันโดยใช้คำสั่ง remove แค่นั้นเองนะครับ เห็นไหม ผมเผลอปล่อยไง เนี่ยมันก็เก็บแล้วจริงๆถ้าเรา undo ใหม่นะ เราก็ครอปใหม่ได้เลยนะครับ เนี่ย อ่ะ เปลี่ยนเครื่องมือดีกว่า ช้า ใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้ lasso นะฮะ อ่า เราต้องปรับเป็น keep ก่อนลืมครับ เนี่ยลาก เห็นไหม ไม่ต้องไปใช้ Photoshop เลย ใช้ตัวนี้แหละอ่าเห็นไหม คีปแล้วมันจะเก็บอันนี้แล้วแล้วที่เหลือเราต้องการจะลบมันใช่ไหมเพราะว่านี่มันมีส่วนเกินเราก็กด remove จะเปลี่ยนเครื่องมือก่อนอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้หรือตัวนี้ก็ได้ เป็น remove นะฮะ เนี่ยเห็นไหม เป็นงานละเอียดคราวนี้เป็นงานละเอียดคุณก็ต้องไปลบแล้ว เห็นไหม เนี่ย เพื่อให้ได้ภาพที่คุณต้องการ นะครับคุณเห็นไหม คุณนะให้ผมเปลี่ยนเครื่องมือเมื่อกี้ผมใช้เมจิกแล้วนี่ผมเป็นดอนะ เนี่ยค่อยๆลบเหมือนอ่าคล้ายๆยังลบเลย เห็นไหมลบมันออกไป เนี่ย สมมุติได้รูปที่คุณต้องการแล้วนะฮะ คุณก็กด save แค่นั้นเอง save ไฟล์ก็จะเป็น พี เอ็น จี หรือจะเป็น JPEG อะไรได้หมดนะครับ สมมติผมอยากจะใส่ background ให้มันสมมตินะ ผมกดที่ Canva ตะกี้นะมัน resize หรือว่าจะ Canva size ก็ได้นะตรงนี้นะครับ เห็นไหมส่วนมันถ้าผมตัดเนียนเนี่ยโอ้ภาพนี้สวยเลยนะเนี่ยมันคงเทคไว้ให้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ